สรุปผลการดำเนินงานสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดแพร่ ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เป็นประธานเปิดกิจกรรมเนื่องในวันแม่ สิบสอง สิงหาคม และวันสตรีไทยจังหวัดแพร่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายกรัฐมนตรีเป็นประธานพิธีเปิดงานศิลปาชีพประทีปไทย โอท็อปก้าวไกลด้วยพระบารมีปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในการนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เข้าร่วมพิธี ยอดจำหน่ายตลอดงาน หกล้านสามแสนสามหมื่นหกพันสามร้อยห้าสิบ บาท คณะข้าราชการสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดแพร่ ร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จังหวัดแพร่รับมอบรางวัลการบริหารจัดการหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ประสบความสำเร็จตามแนวทาง สตรี Change for Good ด้านการบริหารจัดการหนี้อันดับ หก ของประเทศ ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม จังหวัดแพร่ประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีระดับจังหวัดครั้งที่ แปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อรายงานผลการเบิกจ่ายงบประมาณ รายงานลูกหนี้ค้างชำระ การบริหารจัดการหนี้ค้างชำระกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดแพร่ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดแพร่ดำเนินการคัดเลือกกองทุนชุมชนดีเด่น ตามโครงการกองทุนเกื้อหนุนความสำเร็จ พัฒนาการจังหวัดแพร่เป็นประธานประชุมคณะกรรมการพิจารณาให้ใช้เครื่องหมายรับรองคุณภาพของสินค้าและบริการจังหวัดแพร่ ประเภทสินค้าผ้า ผลิตภัณฑ์จากผ้าและเครื่องแต่งกาย ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เป็นประธานเปิดกิจกรรมหน่วยแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พอสวจังหวัดแพร่ และโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ ในการนี้พัฒนาการจังหวัดแพร่เข้าร่วมพิธีและนำกลุ่มสัมมาชีพชุมชนร่วมจัดแสดงกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้และกิจกรรมสาธิตการทำน้ำยาล้างจานออกให้บริการประชาชนรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงาน ลงพื้นที่ติดตามการขับเคลื่อนไทยไปด้วยกันในพื้นที่จังหวัดแพร่ ในการนี้พัฒนาการจังหวัดแพร่ได้นำเสนอสรุปผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ต่อสินค้าโอท็อปและมาตรการแก้ไขเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบ จากนั้นร่วมพิธีมอบถุงยังชีพให้แก่ครัวเรือนยากจนครัวเรือนยากไร้ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดแพร่ร่วมกับสมาคมผู้นำสตรีพัฒนาชุมชนจังหวัดแพร่และคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีร่วมกันส่งมอบความห่วงใยและความปรารถนาดีจากอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนและประธานสภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์มอบเครื่องอุปโภคบริโภคช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยจังหวัดแพร่ พัฒนาการจังหวัดแพร่มอบหมายให้ผู้อำนวยการกลุ่มงานยุทธศาสตร์การพัฒนาชุมชนร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการทบทวนแผนพัฒนาจังหวัดแพร่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฉบับทบทวน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า และการจัดทำแผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัดประจำปีงบประมาณ พศสองพั พันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่มอบหมายให้พัฒนาการจังหวัดแพร่เป็นประธานประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการปฏิบัติการขจัดความยากจนและพัฒนาชนบทตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดแพร่เพื่อพิจารณากำหนดแนวทางการส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาครัวเรือนเป้าหมายแบบบูรณาการรองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เป็นประธานในพิธีเปิดงานมหกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดแพร่ประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนและป้องกันการแพร่ระบาดยาเสพติดโดยมีเครือข่าย แปด อำเภอเข้าร่วมรวมใจทำความดีถวายแม่ของแผ่นดินโดยพัฒนาการจังหวัดแพร่กล่าวรายงานการจัดงานรองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เป็นประธานเปิดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการขับเคลื่อนการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากและประชารัฐและคณะทำงานจัดทำแผนยุทธศาสตร์การขับเคลื่อนการพัฒนาห้อมแพร่สู่ห้อมโลกผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสา Big Cleaning สวนสาธารณะเชตวันตำบลในเวียงอำเภอเมืองแพร่ในการนี้พัฒนาการจังหวัดแพร่มอบหมายให้ผู้อำนวยการกลุ่มงานสารสนเทศการพัฒนาชุมชนพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนเข้าร่วมกิจกรรมรองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เป็นประธานในพิธีเปิดงานแพร่โอท็อปเทรดแฟร์เพื่อเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าโอท็อปสร้างโอกาสสร้างรายได้ให้แก่ผู้ผลิตผู้ประกอบการและแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์เรื่องการผลิตและการตลาดเพื่อนำไปปรับปรุงคุณภาพผลิตภัณฑ์และช่องทางการตลาดในอนาคตพัฒนาการจังหวัดแพร่มอบหมายให้ผู้อำนวยการกลุ่มงานยุทธศาสตร์การพัฒนาชุมชนร่วมกิจกรรมโครงการน้ำพระทัยพระราชทานสู่ส่วนภูมิภาคกิจกรรมของอำเภอในรอบเดือนกลุ่มตัดเย็บและย้อมเสื้อผ้าหม้อห้อมหมู่ห้าตำบลทุ่งโฮ้งอำเภอเมืองแพร่จัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ในงานสัมมนาตามโครงการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีสร้างพลังสตรีสร้างรายได้ให้แก่กลุ่มอาชีพกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากอำเภอสูงเม่นร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และกิจกรรมจิตอาสาปลูกป่าและกิจกรรมจิตอาสาวันแม่แห่งชาติ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รักเอ่ยรักลูกอำเภอร้องกวางร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และกิจกรรมจิตอาสาปลูกต้นไม้ปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติอำเภอสองร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และกิจกรรมจิตอาสารักเอ่ยรักลูกในการนี้คณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านหนุนเหนือตำบลบ้านหนุนร่วมกับคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านและผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันบริจาคทุนการศึกษาให้แก่เยาวชนบ้านหนุนเหนือจำนวน สามสิบ คนอำเภอเด่นชัยร่วมกิจกรรมเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ปลูกต้นไม้ปลูกป่าเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลอำเภอลองร่วมกิจกรรมเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และกิจกรรมจิตอาสาปลูกต้นไม้บ้านแม่หีดหมู่ที่เก้าตำบลบ้านปินอำเภอหนองม่วงไข่ร่วมกิจกรรมเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และกิจกรรมจิตอาสาที่กิจกรรมปลูกต้นไม้ปล่อยปลาและมอบถุงยังชีพให้กับผู้ประสบปัญหาจากสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ตำบลทุ่งแคว้อำเภอวังชิ้นร่วมกิจกรรมปล่อยพันธุ์ปลาปลูกป่าเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบสาม และร่วมกิจกรรมเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อำเภอเมืองแพร่จัดกิจกรรมตลาดนัดสตรีแบ่งปันรักปลูกพืชผักปลอดภัยรณรงค์ใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกและแจกเมล็ดพันธุ์ผักแก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรม อำเภอเด่นชัยจัดกิจกรรมตลาดนัดสตรีแบ่งปันรักปลูกพืชผักปลอดภัย อำเภอหนองม่วงไข่ร่วมโครงการสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลง ศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาโมเดล อำเภอสองติดตามการดำเนินงานกองทุนหมู่บ้านวังดิน หมู่ที่เก้า ตำบลบ้านกลางเพื่อทบทวนการดำเนินงานระเบียบข้อบังคับกองทุนหมู่บ้าน อำเภอสูงเม่นจัดกิจกรรมตลาดสตรีแบ่งปันรักปลูกพืชผักปลอดภัย อำเภอเด่นชัยนำบริการออกหน่วยตามโครงการ อำเภอเด่นชัยยิ้มเคลื่อนที่วัดใหม่วงวันอำเภอสูงเม่นดำเนินกิจกรรมเครือข่ายผู้นำการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่รูปแบบประยุกต์โคกหนองนาโมเดล อำเภอลองให้การต้อนรับคณะกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในพื้นที่จังหวัดภาคเหนือตอนบน โดยได้เยี่ยมชมบ้านศิลปินแห่งชาติ สาขาทัศนศิลป์และพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นโกมลผ้าโบราณและวัดศรีดอนคำอำเภอลอง อำเภอสูงเม่นให้การต้อนรับสมาชิกวุฒิสภาตามโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนณวิสาหกิจชุมชนตำบลดอนมูลอำเภอสูงเม่น